คันผู้บ่าวมาลมในเฮือนนี่ได้
ได้
ได้
แต่ว่าคันมักฮักกันแหละไปลงป่า
แม่น
โอ้อยากถามอีกอย่างหนึ่งกันแบบเวลากินเบียร์อีหยังแบบเขาเจ้าไปให้เย็นเหล้าเย็นเบียร์นี่เขาเจ้ากอดได้อิหยังได้บ่
ได้
ได้เบิด
ได้
คันเฮาพอใจให้กอดแล้วกอดได้
กอดได้
โอ้
สาวงามแบบธรรมชาติเนาะขึ้นมาได้มีผู้บ่าวแล้วบ่นะ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ EP นี้ก็มาต่อเนาะหลังจากที่กินข้าวกินน้ำกันแล้วอยู่บ้านสะวึกะ พากันมาเลาะเบิ่ง อีกเทื่อหนึ่งเนาะวิถีชีวิตยามแลงๆหมู่บ้านสะวึ เขาเจ้าเฮ็ดอะไรได้เนาะ เด็กน้อยเด็กหนุ่มก็ มาตักน้ำอยู่นี่เนาะ มาซักเครื่องซักของอาบน้ำกันอยู่นี่นะ เป็นน้ำแบบมีต้องสูบเนาะ เวลาปิดเฮ็ดได้ น้ำมันออกในนี่ตลอดเลยปะ โอ้มีมองปิด มีมองปิดเปิดเนาะมีต้องสูบเฮอเบยนะเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าก็สามารถมาเอาน้ำอยู่นี่ได้เนาะ เป็นของหมู่บ้าน นะ ตักเอาไปใส่ นี่ก็สิเป็นน้ำบาดาลเนาะ ระบบ พลังงานโซลาร์เซลล์นะ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทอันนั้นเนาะ สคัดพอมีว่าซะเพราะว่ายามันผิดกฎอะไรเด้ โอ้อยู่นี่กับเด็กน้อย ตำมันเข้ากันเนาะ ปาดแข็งแหงขนาด มีผู้ใหญ่เลยมีแต่เด็กน้อยตำกันเองเนาะขนมนี่ก็แม่น คือบาบุญตาเพิ่นแจกไปก่อนอันนี้แล้วเนาะ ปาดแข็งแหงขนาดเลย เก่งเก่งเก่ง ยอด นี่ละวิถีชีวิตบรรยากาศยามแลงบ้านเขาเจ้าก็ เริ่มตำข้าวตำน้ำกันแล้วเนาะ ตักน้ำตักในละแรงๆมา นี่นะ โอ้ ปาด แข็งแรงขนาดเลยป้าดโธ่น้อยๆก็ ตำข้าวตำน้ำเป็นเลยเนาะ เด็กน้อยเขตชนบท แม่นเอ็ดเป็นทุกอย่างเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เริ่มเอ็ดแต่น้อย เขาเจ้าเลยเอ็ดเป็นทุกอย่างเนาะ โอ้นี่ทะเลก็ยังมีขนมพร้อม วันนี้เก็บกะข้าวอยู่นะ
ตำเป็นบ่
ข้าวไทย
เจ้านะ
นี่นะ ข้าวเม็ดสีแดงๆ เป็นตาเบยแทนน้องเฮอแต่เฮอแต่เนาะขนาดอากาศหนาวฝนฟ้อยด้วยเนาะ เขาเจ้ามีนุ่งเสื้อแขนยาวเนาะคือมีหนาว ประคัดมาหมู่บ้านเขาเจ้ามีนุ่งเสื้อแบบว่ากันหนาวขนาด น้องตำแล้วแล้วก็สิมาควัดข้าวอ้อเนาะแล้วก็เอาไปพัด นี่นะ ปาดโธ่ บางคนนี่ก็พัดข้าวมีเป็นซ้ำได้เนาะผู้ใหญ่นี่ก็ บางคนเคยเอ็ดแต่น้อยแบบนี้ล่ะ ก็สิเป็นเอ็ดเบิดซุอย่างเนาะ มื้อนี้ฝนฟ้อยเนาะบ้านเขาเจ้านั่นน่ะ เด็กน้อยก็เป็นหวัดเป็นเลยไปโอ้ยิ้มงามขนาดเลย <laughs> ทางเบยตำข้าวพร้อมเนาะ สะบักหนักๆเลยเด้สะตำข้าวเขาเจ้าเนี่ย น้องก็แพ้ซื่อเนาะ โอ้เอ็ดเวแทนพ่อแทนแม่ได้เลย พ่อแม่ไปไร่ไปนาลูกก็ตำข้าวท่าเนาะ ยามแลงแล้วก็ ไว้มากินเนาะ
มื้อนี้ทำ
เบิ่งสะตำข้าวนี้แม่นน้อยๆเด้ บักใหญ่เนาะ แล้วก็หนักอีเนาะ พุ่นนะ น้องๆก็ยกแพเซย ตำข้าว พุ่นนะผู้ตำผู้พัดมาซอยกัน บางคนอยู่ในเบิงนี่ก็พัดข้าวมีเป็นซ้ำเนาะ พัดข้าวจักแกบจักข้าวอ้อไปน้องๆนี่ พัดข้าวเป็นเนาะ โอ้ยสมาเก่งคัก
เอ้มาดัง
<laughs> โอ้ เพิ่งข้าวก็เป็นเนาะ เพิ่งเอาส่วนทำอ่อนๆมาไว้เบื้องนี้
ไอ้เรื่องนี้ ไอ้เจิงมาดัง
แล้วก็กวดเอาทำไว้เกลือหมู เป็นเบิดเนาะ
โอ้ยมาก่อน
ตาสะออนค่ะ
ไอ้ทำใจนะ ตามกับเหมือนกัน ภาษาจีนเดี๋ยวพ่อดูภาษาบัตร
<laughs>
ภาษาบัตร
โอ้ ดี คุณจะกวดเอาทำไว้ ข้างหน้า
อาจารย์
ที่มีทำอ่อนทำแก้อีกนะทำแก้กับไปพัดทิ่ม ทำอ่อนกับสิเก็บไว้เกลือหมู
อาจารย์จะ ไป อาจารย์ เดี๋ยวละ
ได้ขนมผู้ละทงเนาะเอาเถอะ
ไอ้โน่อย่าให้แล้วเนี่ยอย่าให้ตามพี่น่ะ ไอ้ ไอ้
เป็นเบิดเนาะ
มันไปจ้าอันทำไม
นี่ เขาเจ้าตำมีหลายเนาะตำพอกะมามื้อแลงนี่มีจัก ถามน้องๆก็เว้าภาษาเขาเจ้ามีเป็นนะเขาคัดก็ได้
ไร <laughs>
ยังเหลือแต่ทำอันนี้ ตัวแก่เนาะ เฮ็ดเอาได้บัดนี้ <laughs> โอ้เพิ่นสิเอามาตำอีหอบหนึ่ง เอาหำอ่อนออกแล้วก็มาตำอีหอบหนึ่งเนาะแล้วจังเอาไปคัดสิบ่ โอ้อายะห้ามนำ
นั่งขอบทะเล
นั่นนะ เราสิไปตักน้ำทางลุ่มนะ นี่เด้น้องตำแล้วแล้วก็มาคัดขี้แก้บมานะ ขี้แก้บที่มันแข็งๆตัวหำอ่อนๆเพิ่นก็เก็บไว้
ตัวที่เป็นยังไง
นี่ โอ้ เขาเจ้าก็ตำข้าวกันแบบนี้ละ เดี๋ยวมื้อแลงก็ได้ข้าวมาเลย คัดจนแกบออกเบิดพุ่นละเก่งๆเลยเนาะ นะ
Mẹ
เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ นี่นะ โอ้เอาใส่โคกอีก
Đó. อะไร จะอะไรไหม เรา ก็ใส่ไป
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้ ตำอีกบ่ โอ้ มาเบิ่งเนาะน้องสิเฮ็ดอะไรต่อว่าข้าวเป็นเม็ดแล้วนี่แล้วยังสิตำอีกบ่ เขาคัดแล้วคิดว่ามันแจ้งหมดแล้วเนาะมันจะเก็บกาอ้อเพิ่นว่าเพิ่นมาเซอร์โคกอีก มาเบิ่งน้องสิเฮ็ดแนวใด
มา ไม่ชุบหนูเที่ยนะ
โอ้ตำอีหอบหนึ่งเนาะ ข้าวสิมีมุนบ่ นั่นน่ะ สคัดว่าข้าวที่เขาเจ้าตำเอาแบบนี้มันมุนเนาะค่ะตำลายหอบนี้ ที่จริงเมื่อกี้มันก็แกล้งแล้วนะไปเก็บตะกร้าอ้อเนาะ
มองกาย
แต่น้องมาตำอีหอบหนึ่ง
เด้อคือจาเด้อ
แข็งแรงขนาดเลย ข้าวกระพงกระจาย ดี
เดี๋ยวพี่ป้าแบบไหม เดี๋ยวแจมชุบ
ผัดอีหอบหนึ่งก็คือสีแล้วเลยเนาะข้าวนี้นะ ตำลายหอบขนาดเลย แล้วก็เปลี่ยนครกอีกได้ หอบสุดท้ายนี่เขาเจ้าสิเอามาเสิร์ฟครกลึกๆเนาะข้าวจังมีกระเด็นออก
ในตะโดรปนี่
โอ้นี่นะ เพิ่นตำสิ้นเนาะงามๆสิ้นเพิ่นนี่จะตำขายบ่ บ่ได้ตำขายตำนุ่งเอง ลายสิ้นเผามังกรสิเป็น แบบนี้เนาะเพิ่นตำนี่นะ
อันนี้ก็คนเมืองนอกแล้วเอาคน
โอ้จากอายุงน้อง บ้านได้
บัดเนี้ย
เอ้าคือเป็นซองสันแนวนี้เนาะสิ้นเพิ่นมีทางเทิงนำอันนี้นำ บ่แม่นเซาคัดตำแม่นสิเป็นแต่สันเดียวแบบนี้ อันนี้มีซองสันแล้วก็หลากสีเนาะพายเพิ่น วิธีตำของเพิ่นก็สิมีไม้เย็บทางลุ่ม
สิมุกนะฮะ
ว้ากระซอยบักใหญ่เลย กระซอยเสื้อผ้า ชนเผ่ามังกองคือกันเนาะหมู่บ้านอันนี้ก็ได้ เนี่ย ก็คือการตำสิ้นเนาะของชนเผ่ามังกองลายก็แตกต่างกันไปเนาะแต่ละหม้องแต่ละที่ ไปก่อนเด้อขอบใจเด้อ แล้วสาวคัดสิพาเลาะต่อเนาะ เลาะเบิ่งภายในหมู่บ้านเขาเจ้านี่ล่ะ หมู่บ้านเขาเจ้านี่จากที่สาวคัดเลาะๆมานี่แม่น มีเหินใหม่หรือว่าเหินแป้นหลังบักใหญ่ทุกหลังคาเหินเลยนั่นน่ะ แต่ว่าไม่มีห้องน้ำเนาะ ทุกหลังคาเหินเลยสาวคัดสังเกตไม่มีห้องน้ำ แล้วก็ถามเขาเจ้าแล้วเนาะ เขาเจ้าว่ามีแต่เฮาป่าเอาหรือเอาเนาะ จะไม่มีห้องน้ำเพื่อเฮานะ แต่ว่าไฟฟ้านี่มีเนาะอยู่หมู่บ้านเขาเจ้า ไฟฟ้าฮอดไฟฟ้าถึงเนาะ ป๊าด พากันปีนต้นไม้พุ่นนะบักสูงๆหนึ่งเพิ่นไปเอาหมากกระถินเนาะ ผู้บ่าวน้อย ผู้นี้ถ่ายอยู่ทางลุ่มเนาะ พุ่นน่ะ กกหมากกระถินก็สูงสูง ปาโธ่ <laughs> ได้เซยเนาะซองมา อันดิ ผู้ท่าเก็บทางลุมก็เก็บ สาวน้อยขึ้นแต่อาบน้ำนะขนม <laughs>
Đây này mình dân năm quen chứ.
นำอันนี้ นำกินเนาะเขาเจ้าตักเดี๋ยวสักพักสิพาลงไปเบิ่งพุ่นนะ
Năm cái đem đó.
เป็นน้ำบ่อน้ำโห้ยน้ำเอาเลยเนาะของหมู่บ้านนี่แหละ เด็กน้อยหาบน้ำ นี่นะ เขาเจ้าสิลงมาตักน้ำเซินมาน้ำเต้าเนาะ มาน้ำเต้าแบบนี้แล้วก็มีกระตุกน้ำนำแล้วก็หาบเนาะน้อยๆก็หูตักน้ำอยู่น้ำกินเลยแต่ละมือ คุณนะ มีโกมีควายพอหมู่บ้านเขาเจ้าเงียบสงบเนาะ นี่ก็แบะขึ้นหมู่บ้านพุ่นละนำนี่ก็ได้นะ น้อยๆก็เก่งเนาะ โอ้บรรยากาศบ้านเขาเจ้าลมๆเย็นๆเนาะ แรงๆมาเซงขี้โกขี้ควายบรรยากาศดีดี เฮือนหลังนี้ก็เริ่มทรุดโทรมแล้วนะ แต่ก็ยังดีเนาะที่มีทีวีเบิ่งนี่น่ะ มีทีวีมีอะไรเบิ่ง แต่ว่าเฮือนเขาเจ้าก็ พออยู่พอกินเนาะบ้านเขาเจ้า วิวบรรยากาศก็งามงาม นี่น่ะ ทางลุ่มก็เป็นห้วยเป็นห้องหมดเนาะ สักพักก็พาเลาะๆชมเบิ่งหมู่บ้านเขาเจ้านี่ล่ะมื้อนี้ เฮือนหลังนี้มันหลังสุดท้ายของหมู่บ้านเลยเนาะมาสุดแค่นี้ เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีห้องน้ำเนาะ แต่ว่ามีไฟฟ้ามีโทรทัศน์อะไรเบิ่งกันเกือบทุกหลังคาเฮือนเลย แต่ว่าไม่มีห้องน้ำเพื่อสักคัดเฮาเลยเนาะมีแต่ป่าโอ้นี่นะ เขาเจ้าเอามาซาดได้ซาดได้อันนี้นะ เอามาห้อยตาไว้ให้มันแห้งเนาะ จักเบอร์อะไรอันนี้นะ มาตาไว้เป็นมัดจังสิ แล้วก็มาซานเอ็ดซาดเอ็ดเสื้อปูนังเนาะ วิวบ้านเขาเจ้าเนาะ ทางลุ่มมันเป็นโซนอาบน้ำเป็นน้ำห้อย วิวดีดี สาวคัดก็อยู่เหินหลังนี้เนาะเหินผู้สาวเดี๋ยวสาวคัดสิพามาเบิ่งมาชม ผู้สาวเหินหลังนี้เนาะไปถามเพิ่นซื้อแนวเลยจังเลย
งามคนละแบบเนาะ
อู้มาน้ำเต้า
แบบมันงามธรรมชาติงาม
มีถูกหลังคาเหินเลยเนาะมาน้ำเต้าไว้เสิร์ฟน้ำกิน
แม่เลย มาซ้ำนี่ก็งามมาซ้ำนี่แหละ เนาะพี่น้อง FC ทั้งหลายมักคนใดก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวสิให้ ขอเฟซให้เด้อ
นี่นะผู้สาวผู้บ่าวก็กำลังสัมภาษณ์อยู่เนาะมันส่วน
บันเชือน
สาวยังอันนี้
สาวแมว
โสดอยู่บ่
โสด
<laughs> อายุจักปีละ
ระวังราชกัดได้
14
บ่ได้เรียนบ่
บ่
ออกโรงเรียน ออกแต่ม.ใด
บ่ได้เรียนเลย
บ่ได้เรียนเลย ประถมก็บ่ได้เรียน
บ่
โอ้ ผู้สาวกำลังสิตำมะฮุงเธอกินหน่อยนะบาบุญตาเพิ่นซื้อปลาแดะซื้อกระเทมมาเฮอข้างในได้
อย่าลั่นจุเจ้า
กินลองเบิงสีมือผู้สาว
สาวพัดกะกำลังเยอะตำอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยมาซิมที่มือของสาวมังกองตำเธอกินเนาะมื้อนี้
พอดีแหละ
เออ
พอดีแหละยา
เบิ่งว่าวยังกำลังลายแตะแล้วยังไม่ตำเลย <laughs> มันส่วนเด้อเจ้าได้ซื้อได้เด้
ซื้อลวด
โอ้อายุจักปีละ
16
16 ปี อู้สาวคัดเป็นเอ่ยมันเลยเนาะสาวคัดนี่สาว7ที่หาสาว8ละ เบิ่งมาหุงเพิ่นจัก
สับดีๆถึงมือใด
อ๋อ
อย่า
คืนผู้เบา
อย่าเตะ
เคิน
จับมือตัวเองเองเดี๋ยวเลยแบบนี้
มันต้องเคินคอย
เห็นผู้บ่าวรอละคืน
ว่ามันตาเพิ่นพามาแอวสาวได้นี่เธอผู้สาวตามมาหุงเธอกินพร้อม
โอ้ย อยากแห้งอะไร
เฉพาะเฮาทาเพิ่นอยู่นั่นเนาะเพิ่นน่ะไปจักไปทางใดวะว่าอันน่ะบาวบุญตาน่ะบ่เห็น บัดมาละ
นำหนทางเลยได้เห็นผู้สาวแล้วนำหนเรือนเลยได้
ยิกตาใช่อยู่ เออ
นี่เนาะ เส้นมะฮุงสาวมังกรเพิ่นก็จะพักๆแบบนี้แหละ
สูตรบ้านๆมื้อนี้
แม่น
ตำบักหุ่งสูตรบ้านๆ
ตามความถนัดของเพิ่นของมันเนาะ แล้วก็จะเอามาตำโอ้มาซิมนำกันมื้อนี้ ตำมะฮุง โสดเบิดซองบัดนี้เจ้าก็โสดอยู่บ่
เจ้าเลยเหรอเจ้าเลยประเด็นไหน
โสด
คันผู้เบาไทยอยากล่มเด้มักอยู่บ่
มัก
โอ้ ต้องจำกัดอายุบ่หรือบ่ได้จำกัดอายุ
มักอายุรุ่นใด10 40 ลงไปเลยปะ
จัก ค่ะจักปีลงมา
บ่จำกัดเลยเนาะ
หรืออายุหลายอายุน้อยก็ได้
เอาบ่
ได้ทุกอย่างเลยเนาะ
เอาบ่ผู้บ่าว100 ปี
อันค่อยขอถามแน่อันบ้านชื่อเจ้านี่แบบว่าถ้ามีผู้บ่าวมาลมกลางคืนนี่ต้องลงป่าบ่หรือลมในเฮือนได้
ลมในเฮือนได้
นี่ทำพวกนี้มันเก่ง
โอ้ลมในเฮือนได้
ได้
คันผู้บ่าวมาลิ้นนำกลางคืนน่ะได้
แม่น
ขึ้น
บ่ได้ผิดฮีต
ขึ้น
โอ
ขึ้นอันนั้นเลย้ได้ขึ้นอยู่เฮือนเข้าห้องเลยได้
เข้าห้องได้เลย
ได้เลย
ได้
โอ้
เราถึกใจกะนอนอยู่ห้องนำกันบ่ได้
โอ
คลำ
ไปน้อนอยู่ป่าพุ่น
ไปนอนอยู่ป่า
ให้ยุงกัด
แม่พลัง
แต่
ยุงกัดกะสร้างยุง
จึงกันก็จำเป็นเลยเนาะ ประเพณีมัน
คันผู้บ่าวมาลมในเฮือนนี่ได้
ได้
ได้
แต่ว่าคันมักหักกันแหละไปลงป่า
แม่น
โอ้แนวนี้เนาะ
โอ้
มีคือกันเนาะบางบ้านกะคลำ
มีบอกทำไง
คือบ้านเซาคัดนี่ก็มาลมมาเลยอยู่เฮินได้แต่ว่า อันนี้เนาะมีคือเผ่ามังกรเขาเจ้า บางคนก็ผิดฮีตเนาะ
ละ สอง
แต่บ้านนี่มีพิษ
เจ้าเจ้า
อัน อยากถามอีกอย่างหนึ่งอันแบบเวลากินเบียร์อีหยังไปเขาเจ้าไปให้เย็นเหล้าเย็นเบียร์นี่เขาเจ้ากอดได้อีหยังได้บ่
ได้
ได้เบิด
ได้
คันเฮาพอใจให้กอดแล้วกอดได้
กอดได้
โอ้พ่อสาวคัดเคยเห็นตะกี้นะแม่สาวคัดเปิดหานแล้วเขาเจ้ามากินเบียร์อยู่หานแล้วก็
แต่ละใจ
เอาสาวมานั่งเย็นเบียร์เฮอแล้วก็กอดได้อะไรได้หั้นนะเป็นสาวชนเผ่าแต่ละบ้านก็มีคือกันเนาะ
มันจะอ่านไหน ไหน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 
โอ้ย
แต่ว่าอันนี้กอดได้เนาะ
โทรศัพท์ผู้สาวคักเลยเขาเห็
โอ้
บอกไว้
เพราะว่าเห็นหน่อไม้ก็จะกินหน่อไม้เขาเจ้าอีก
ทางทำไมทางโทรศัพท์ก็ไปหา
โอ้
โทรศัพท์ซ้ำ
สาวมาแต่หาหน่อไม้
โอ้หาก็มาหาก็มาหาหน่อไม้บ่
อ่า
เนาะ
หาทำไมแล้วเจอเห็นผู้สาวแล่นใส่เลย
บ่บอกคอยเนาะ คอยสิไปนำ
เจาะบัตรกล่องพอดี
นะเดี๋ยวมื้อนี้
โอ้โห
มาถ่าซิมฝีมือน้องๆตำมะฮุ่งเนาะ
เจาะในเลยเหรอเจาะไปได้เจาะในผู้ชมซับ กลองเลยเจาะกลองเลย
เฮ็ดโลดเอาโลด
อ่ะตำเลยตำสูตรสุดเจ้าเลยแซ่บบ่แซ่บอะไรก็แซ่บคือเก่านั่นละ
แซ่
ยานเบิด
ยกเจาะเลย
บอยู่แล้ว ใส่แบบใดก็ได้เอาโลดตามสบายโลด
อ่ะดอกโกนะ
สองสาวเนาะตำมะฮุ่งเธอกินมื้อนี้
เออ
ฝีมือสาวมังกอง
โอ้ยไปจากเมืองเลยเหรอ
ปัดสะวึ
อ้าวเหรอ
มา มื้อนี้เพิ่นตำมะฮุ่งเธอกินเนาะโอ้ยทำลายแต่
กลองจะป้าเลยเหรอ
แต่แซ่บขนาดเนาะหอมปลาแดะตรงตวงอยู่
ยกในยกจะป้าเลย กลองกี่จะเกิดเราแต่นั้น เจาะไว้เจาะเฮ้ย
เอามือฮุบโลดก็ได้
เจาะเลย
พอใส่ก็ได้ทุกอย่างคอยก็เอามือฮุบเลยขอยตำมะฮุ่ง
จึงมันแสบจึงมันนัว
บ่ต้องย่านว่าซุมค่อยบ่อยากกินดอกเอาตามสบายโลดเอามือหุบโลด
จังแซ่บจังนัวเนาะ
กลองเลย
ก็ได้
เราเลย
กินได้เบิด มาสิมัดให้นี่มา
จัดไปเลยบ่าว
เออ
ค่อยสิมัดใจไว้นี่เด้อ
โกย
เออ
ขอบใจเด้อ
มันต้องใส่สูตรนิดหน่อยแหละ เอา อย่าแกะได้
เกล้าค่ะ
เอาเจ้าตั้มแหละ
ต่อ เราได้ละได้ละเรา
กลองมาจะเราในอ่อนกลัวแต่บอย
ได้อยากลองดู cái mẹ nhẹ lòng
ยั่วยั่วบัดนี้
โอ้มองที่เขาจะอาบน้ำดีเลยเนาะ
แรงๆจะน้อย
ฝีมือสาวมังกรตำมะฮุงเนาะ
แบบน้ำนะมันเป็นน้ำที่ออกมาจากพื้นดิน
เครื่องเคียงก็อาจสิขาดเคินได้เนาะเพราะว่ามีมาเล่นฮะ
นั่นแหละ บ่อดินป่ะ
อยู่เขตชนบทก็ตำแบบ
แซ่บ ขนาด
เมนูบ้านๆแบบนี้ละ
คนในราคามันก็ตักเอามือกิน
น้ำได้บอก
แต่ว่ารสชาตินี่แซ่บเนาะสีสันอาจจะเป็นแบบสีฮาวๆแต่ว่ารสชาติแซ่บเนาะ
ในบ้าน นี่
หอมปลาแดะ
เอามาให้กินให้ได้กิน
จำได้แต่ว่า
เนาะ
แล้วแล้วเนาะ อ้าวยั่วเลย นี่
ลงเอิญมันเนาะเดี๋ยวมันมาเองเนาะ
เมนูตำมะฮุ่ง แบบบ้านๆเนาะของสาวสะบึ
ชอบอะไร เจอ ทำตอนนะ เอานะ
เบอร์พันซีซีมให้ ใส่ไปได้อีก
เออ
เอ้า
ใส่อีกอันนี้
โอ้ย สาวแมวก็งาม สาวลวดก็งาม
เมื่อนี้สาวคัดก็จะลองสีมือสาวแมวกับสาวลวดหนึ่ง เขาว่าสีมือสาวคัดวอมตาก็ลองแล้ว
อืม
เป็นจะได้บ่โกย
โอ้คือสิครับ
เป็นแต่ม่วนเนาะ
ดูบ่อยากเมื่อคนแหล้ว
หมู่ หมู่บ้านนี่กะผู้สาวบ่ค่อยคุยเนาะ
แมน
ม่วนหลาย
ผู้สาวต้อนรับเอาเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
แม่น
มาฮอดกะเพิ่งรู้จักกันต้อนรับกันเป็นอย่างดีเลย
บรรยากาศยามแลงเนาะ เพิ่นก็เอาวัวเอาควายลงไปกินน้ำ เด็กน้อยก็มาอาบน้ำกันทางนั้นเนาะ
เนาะ มา
มื้อนี้ก็ตำมะฮุงของสาวๆมื้อนี้ก็สิพากันมากินอยู่นี่เนาะวิวดี
ยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อ
ปูสาด ปูสาดกินกลางเดินเนาะนี่น่ะ
เออ มาเยี่ยมยามเฮาก็มีแต่นี่แหละ
แม่น ตำมะฮุงเนาะ กินมองบรรยากาศงามๆเลย ยามแลง นะ โอ้
เอามานี่นางไก่คอยนี่แหละ
มากินนำกัน
ไปจวดนำกันเลยสาวแม่สาวลวด
ผู้สาวหิวนำลงมาสู้กินอยู่เนาะ น่ะตำมะฮุง
มาหุงเด้อ
น้องลาซื้อหยังนี่
มาเด้อ FC อ่ะ
มาเด้อ
ฮะ
FC
FC
กินตำบักหุ่งนำกันน่ะ
นวดบ่
บ่เด้อ
เกินเลย
เคินบ่โอ
อ้ยากถึกหนวดเด้
ยเนาะผู้สาวเคินแล้ววันนี้เนาะ เออเคินไผเคินคอยบ่
ปลาเรียวเหรอ เยอะ
ได้จักปีละ
อะไรจะไปแล้ว
บ่ซะแมวเคินคอยบ่
น้อง 16 ปีเนาะ
เชิญจ้าละ
อ่ะ
หมู่เจ้า 14
แม่นะเอาเคินก็เคินซะเอามา
ผู้นี้ 16
FC เนาะกินตำบักหุ่งนำกันนี่ มีหลายคนแซ่บบ่
แต่กี่ครับ
สาวคัดแซ่บบ่าวบุญตาแซ่บบ่
สุดยอด สุดยอดเลยครับ
บ่าวไทยบ้านนอกบ่ได้มามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮาก็กินแต่เท่าเฮาแหละเพิ่นเอาผู้บ่แม่นผู้บ่าวเอาผู้สาวไปแล้ว
บ่ มา ยินดีที่รู้จักเด้อ
เอาผู้สาวไปแล้วเนาะ มา FC กินตำบักหุ่งนำกันนี่
ตำรวจบ่
โลดนั่นแหละสิมัดใจเจ้าน่ะ ทางอิหยังนี่
บ่ได้ไปให้ไปสวนบ่มื้อนี้
เลิศ เลิศ แม่นบ่เลิศบ่
สาวน้อยบ้านป่าพี่น้องสาวงามแบบธรรมชาติเนาะ
กินนะ
ได้มีผู้บ่าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
บ่มี
บ่แม่นใส่ยาผู้บ้าบ่บ่กล้ากิน
จ้าเด้อคือคนงามปานนี้คือว่าบ่มีผู้บ่าวเนาะ บ่มีไผมาลมเลยบ่ ยังเมื่อเลยเด้ นี่ผู้บ่าวโสดเด้นี่สนใจอยู่บ่
สนใจเหรอ ชีวิตนี่บ่ต้องคิดหยังหลาย
ข้างเนาะวิวเนาะ
แบบเขามาเมื่อเช้านี้แบบ เขาเฮ็ดกินเห็นบ่แบบนี้ครับ
ไป
แซ่บขนาดเลย
สาวลวดบ่สาวลวดกับสาว
นำกัน
จนเหงื่อแตกเนาะ
แมวบ่
นำกัน
น่ะ
มาทุกคนนี่กินตำมะฮุงนำกันนี่ กินตำมะฮุงแบบบ้านๆ
บ่เก่ง
กินตำกันแล้วก็สิมาถามน้องนำเนาะถ้ามีผู้บ่าวมาลมสิมาแต่งเอานี่สิเอาค่าดองเท่าเลย
ประมาณ10 ล้านหั้นแหละ
10 ล้านกีบงัวควายเด้มีอยู่บ่เอาอยู่บ่
มี เอ้า
งัวจักตัวจักโตบ้านเจ้า
งัว งัวข้อยก็มีห้าโต
บ่สิเอานำฝ่ายเจ้าบ่าวนะสิเอาจักโต
โอ้ยสองโตก็ได้
ขาเข้ามาแต่งให้ได้
อืม
งัวสองโตผู้
อืม
เงิน10 ล้านคำได้บ่เอาบ่
เอ้า
ตำรวจ
ไก่เด้
<laughs>
ไก่จักโตไก่
จะเว้าบ่เป็นบ่คนลาว
ไก่10โต
เป็น
หมูเด้
ไก่ 10 โต
คือกันเนาะ จะหน่อยสิหยอกเรา
หมู10 โต
หมูก็10
อ๋อ
วันนี้ไป
โตโอ้
เอาไปเว้าอยู่พุ่นก็ได้สองคนเฮาได้ต่อ
ถ้าเป็นคำนี่จักบาท
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
บ่มี
โอ้แล้วแต่เขาสิมาแต่งเอาเนาะแต่ว่างัวนี่ต้องสองโต
มันบ่
หมูเท่าใด10ไก่ก็10โอ้ เกิน10 ล้านเนาะก็ถือว่ามีแพงเนาะ ก็มีฮอด20,000ซ้ำนะเลทเดือนเดียวนี้ มาลมมาแอนได้เนาะสาวมังกร มาลมอยู่เหินนี่บ่ได้ผิดฮีดนอกกลางคืนเนาะ
บ่
มีแต่ถึกใจเลยลงป่าเลย ไปนำกันเลยได้ เห็นบ่
<laughs>
<laughs> แม่นบ่
แม่น
คือโหดเนาะ
โอ้สิประมาณนี้เนาะ
อ๋อความจริงเด้อคือโหด
มาลมแล้วก็ถ้าทางผู้บ่าวผู้สาวมักกันแล้วก็ตกลงกัน ลงป่าได้เนาะแต่ถ้าว่ามีอะไรกันอยู่เหินนี่แม่นผิดเนาะผิดฮีดบ่
คันอยู่เฮือนนี่ผิดฮี
โอ้ ต้องลงป่าเท่านั้นเนาะ อ่ะก็ถามไทยกันจำนี้แหละกินตามไปนำเนาะ
โอ้ยเรือเลยครับบัดนี้
ตอนนี้ก็กินตำสิเบิดเลยเนาะแซ่บแซ่บผู้สาวตำคือกินนี่นะ
<laughs> อยากเห็นหน้าบ่
นี่เนาะถ้า FC ถ้าเริ่มมาฟังลาวเยอะมาลิ่นมาเที่ยวมาลิ่นน้ำสาวแมว แล้วก็สาวลวดก็มาได้เด้อเนาะ
อย่าเว้าจังซานอย่าเว้าจังซาน
นี่นะผู้พามานี่บ่าวบุญตาเนาะ
มาเลยพี่น้อง
แต่เพิ่นพามาลิ่นนำก็ได้เนี่ย
เก็บเบื้องหลังให้มัน
สาวพามังกรเพิ่นสิ เฮ็ดเนี่ยอยู่แนวกินตอนหับนี่เนาะ
อย่าเว้ามาลินสาวเด้อว่า
เป็นกันเอง
มาเที่ยวชนบทว่ะ
อย่าเก็บเบื้องหลังให้เพิ่นเด้
อ่ะ
บ่
คลิปนี้สาวคัทก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะไว้ ถ้าเบิ่ง EP ต่อไปเนาะ
ดีครับ